ตั้งความเร็วไว้ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ปล่อยมือดูก็ได้ครับ
นี่เขาให้เราลองปล่อยนะ
รถจะมีอาการกลับเข้าช่องทางนะครับ
นี่ รถจะหลุดละรถจะหลุดละดึงเองเห็นไหมดึงเอง แต่มันเป็นการดึงที่นุ่มนวลนะ
ไปโยกพวงมาลัยเองให้รถออกนอกเลนระบบจะไม่ทำนะครับต้องให้
เห็นไหม เห็นไหม
ปล่อยมือให้รถไหลค่อยๆไหลออกไปเอง
แล้วก็ตอนนี้สัญลักษณ์ตรงหน้าจอขึ้นนะครับมีรถมาขับตัดหน้าพอมีรถมาตัดหน้าแบบนี้นะครับตัวระบบจะทำงานโดยเนี่ยต่อท้ายเข้าอัตโนมัติเลยเนี่ยความเร็วเพิ่มตามที่ผมตั้งไว้ทั้งหมดเบรกเองนะนี่ผมไม่ได้เบรกเลยนะนี่เบรกเองและถือว่าอะไรรู้ไหมเนียนมาก สวัสดีครับ DJ AU EV นะครับใครที่ชอบเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมพามาทดลองระบบ ADAS ใน Level 2 นะครับของ Neta V2 นะครับซึ่งคันนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นของ ADAS Level 2 ที่มีมาตรฐานระดับยุโรปนะครับโดยวันนี้ทาง Neta ให้สื่อมวลชนไทยนะครับได้ลองสัมผัสประสบการณ์เขาบอกว่าจะมีการทดสอบเหมือนสถานการณ์จริงนะครับไม่ใช่การทดสอบที่แค่เอากรวยมาวางเอาสิ่งกีดขวางมาวางแบบเหมือนในอดีตแล้วนะครับแต่การทดสอบในวันนี้เขาบอกเหมือนสถานการณ์จริงผู้ใช้รถขับมามีการตัดหน้ามีรถที่จอดอยู่นะครับอาการของรถจะเป็นยังไงหรือใครที่มีความรู้สึกว่าระบบพวกนี้มันไม่ค่อยเสถียรนะใช้ไปแล้วหัวทิ่มหัวตำดึงพวงมาลัยไม่นิ่มวันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกนั้นใหม่นะครับกับ Neta V2 เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ มาครับสำหรับ station แรกนะครับที่ผมจะมาลองในวันนี้นะครับคือ station ที่เป็นการทดลองขับนะครับในระบบของ ADAS Level 2 นะครับหรือ ADAS Level 2 นะครับคืออะไร ADAS Level 2 นะครับหรือ Advanced Driver Assistance System นะครับเป็นคือถ้าแปลแบบเร็วๆง่ายๆนะก็เป็นระบบที่ช่วยขับแบบอัตโนมัติโดยการทำงานผ่านพวกกล้องแล้วก็ระบบต่างๆนะครับปกติเนี่ยเขาจะมีวิธีการในการทดลองหลายแบบอยู่เหมือนกันนะซึ่งดั้งเดิมเราเห็นก็คือขับไปแล้วก็ไปเจอวัตถุขวางตัวกล้องตัวระบบทำงานนะครับ แต่ที่นี่เขาทดลองบอกว่าทำให้มันเป็นสมัยใหม่หน่อยนะให้เหมือนสถานการณ์จริงหน่อยนะครับอย่างอันเนี้ยผมจะขับไปนะแล้วเปิดระบบนะครับโดยมีรถอีกคันหนึ่งขับตัดหน้านะแล้วระบบมันจะทำงานโดยการขับตามใช้ความเร็วตามที่คันนี้เขามาปาดหน้าเราละอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเค อันนี้เราขับไปในความเร็วประมาณ 30 เสร็จปุ๊บผมจะเปิด Adaptive Cruise Control นะครับโดยการดึงก้านด้านขวาลงนะครับ1ครั้งนะครับจากนั้นก็เพิ่มความเร็วแล้วก็ตอนนี้สัญลักษณ์ตรงหน้าจอขึ้นนะครับมีรถมาขับตัดหน้า ตอนนี้สังเกตนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้แตะเบรกนะครับไม่ได้แตะเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับเมื่อกี้ตั้งความเร็วเอาไว้ที่ 30 35 พอมีรถมาตัดหน้าแบบนี้นะครับตัวระบบจะทำงานโดยเนี่ยต่อท้ายเข้าอัตโนมัติเลยทั้งหมดนี้นะผมไม่ได้เหยียบคันเร่งและไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะเนี่ยเท้าทั้งสองข้างมือนะครับจริงๆอันนี้ไม่ได้ตั้งตัวพวงมาลัยไว้นะแต่ว่าความเร็วของรถก็จะ ตามคันหน้านะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ cancel ก่อนด้วยการเหยียบเบรกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้สถานการณ์ที่มีความใกล้เคียงกันนะครับเมื่อกี้นี้คือรถตัดหน้าแล้วก็ใช้ความเร็วใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมขับตามอ่ะผมตามปุ๊บเปิดระบบ Adaptive Cruise Control นะครับดึงก้านลง1ครั้งสำหรับ Neta V2 นะนี่ตั้งความเร็วไว้เลย นะอย่างอันเนี้ย ตั้งความเร็วแบบ ยาวๆไว้นะครับนี่ให้มันขับตามคันหน้า นะครับนี่ขับตามไปเลยนะ อันนี้เขาจำลองสถานการณ์นะครับอย่างที่บอกว่าการทดสอบในวันนี้เขาบอกทดสอบเหมือนจริงเดี๋ยวคันข้างหน้าเราเขาจะออก นะส่วนคันของเรานะครับก็จะขับไปหาข้างหน้าเนี่ยความเร็วเพิ่มตามที่ผมตั้งไว้ทั้งหมดเบรกเองนะนี่ผมไม่ได้เบรกเลยนะนี่เบรกเองและถือว่าอะไรรู้ไหมเนียนมาก นะอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะตั้งแต่ลองรถยนต์ไฟฟ้ามาพวกระบบที่เป็น ADAS เนี่ยถือว่าทำได้น่าประทับใจทีเดียวนะครับเบรกแบบเนียนๆไม่รู้สึกหัวทิ่มเลยเนี่ยดูในกล้องรู้เลยนะผมไม่ได้หัวทิ่มเลยนะ station แรกก็น่าสนใจแล้วสำหรับระบบ ADAS Level 2 นะครับของ Neta V2 ครับ มาครับต่อใน station ที่2นะครับอันนี้จะเป็นการทดลองตัว ACC นะครับหรือ Adaptive Cruise Control นะครับซึ่งหลักๆก็คือการขับ
นะครับผมพร้อม
ตามคันหน้านะครับใน station นี้
ขยับตัวได้เลยนะครับ
นะครับเราจะได้ลองตัว TJA ด้วยก็คือ Traffic Jam Assist แล้วก็
ความเร็วเกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถเปิดระบบ
FCW นะครับ
ACC on รอไว้ได้เลยนะครับ
หมอบอกให้เกิน 40 ก่อนนะครับ สักครู่อันนี้เราไล่ๆไป ตัว Adaptive นะก็คือการขับตามคันข้างหน้าแบบนี้นะฮะ
เราจะตั้งความเร็วนะครับ ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ฟึบนะเปิดก็คือเหมือนเดิมนะกดลงอย่างนี้ มีเสียงดังขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งความเร็วที่ ตัวพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ
ระบบ ACC ในครั้งนี้นะครับ งานร่วมกับระบบ ADAS 2.0 ที่มีความฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยระบบ Cruise Control ของเรานะครับ เราจะเรียกว่า ICA นะครับ
Station นี้เป็น ICA นะครับ Integrated Cruise Assist นะก็คือขับตามที่คันหน้าถ้าเขาลดความเร็วของเราก็จะลดลงนะเขาเรียกว่าการปรับความเร็วแปรผันนะครับตามคันหน้า
เป็นการควบคุมความเร็วของตัวรถอัตโนมัติ
อันนี้
ควบคุมระยะห่างจากรถคันข้างหน้าโดยอัตโนมัตินะครับ ระบบ ADAS นะครับในครั้งนี้เราจะใช้เป็นกล้องนะครับ สามารถจับภาพของรถคันข้างหน้านะครับในกรณีที่เขาจะเปลี่ยนเลนนะครับ มีอาการขับคร่อมเลนนะครับ กล้องสามารถจับได้และสามารถจะชะลอความเร็วของรถเราได้นะครับ เรายังมีระบบที่เรียกว่า ELKS เป็นการรวมระบบความปลอดภัย 2 ระบบเข้าด้วยกัน นั่นก็คือ Lane Departure Warning หรือระบบการแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับ กับอีกระบบหนึ่งก็คือ Lane Keep Assist เป็นระบบที่ช่วยดึงรถให้กลับมาอยู่ในช่องทางจราจรนะครับ ระบบนี้จะทำงานที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ สื่อมวลชน ตั้งความเร็วไว้ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ปล่อยมือดูก็ได้ครับ
นี่เขาให้เราลองปล่อยนะ
รถจะมีอาการดึงกลับเข้าช่องทางนะครับ
นี่ รถจะหลุดแล้วรถจะหลุดแล้วดึงเองเห็นไหมดึงเอง นี่เราจับหน่อยนะหลุดทางขวานะสมมตินะดึงเห็นไหมฮะแต่มันเป็นการดึงที่นุ่มนวลนะ
ไปโยกพวงมาลัยเองให้รถออกนอกเลนระบบจะไม่ทำนะครับต้องให้
เห็นไหม เห็นไหม
ปล่อยมือให้รถไหลค่อยๆไหลออกไปเอง
เห็นไหม ดูนะครับเนี่ยมันค่อยๆไหลออกไปเอง มันจะดึงนะ
มานะครับก็จะมีระบบที่เรียกว่า TJA Traffic Jam Assist นะครับ
เห็นไหม ฟึบนะดึงกลับมา
ระบบที่เข้ามาทำงานในช่วงความเร็วตั้งแต่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึง 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แสดงว่า เวลาที่รถคันข้างหน้าของเรานะครับ ต่อความเร็วจนหยุดสนิท ภายในเวลา 3 ถึง 5 วินาทีนะครับ ถ้ารถคันหน้าเคลื่อนตัวในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ของเราจะออกตัวให้โดยอัตโนมัตินะครับ
แบบนี้
จากระบบ TJA แล้วนะครับ จะมีฟังก์ชันเสริมกับระบบ TJA เพิ่มขึ้นมา จะเรียกว่า FSA Front Vehicle Start Alert นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆ TJA เวลาที่เราใช้ ACC นะครับวิ่งใช้งานในเมือง แล้วรถติดเป็นระยะเวลาตั้งแต่ 15 วินาทีจนถึง 30 วินาทีหรือ 1 นาทีนะครับ รถคันข้างหน้าเคลื่อนตัวออกไปนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนบนหน้าจอว่า ผู้ขับขี่นะครับ เปิดระบบ ACC ใหม่อีกหนึ่งครั้ง ใช้เท้าแตะคันเร่งเพื่อ เคลื่อนตัวรถตามรถคันข้างหน้านะครับ
เหยียบคันเร่ง แตะคันเร่งนะเพื่อเป็นการเปิดใหม่นั่นเอง
นี้นะครับจะเป็นในเรื่องของระบบ ADAS ซ่อนตัวอยู่ในฟังก์ชันการทำงานของระบบ ACC สำหรับ Neta V2 ในครั้งนี้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองระบบ ADAS Level 2 นะครับ ซึ่งโอ้โห ผมบอกตามตรงนะทำได้อย่างน่าประทับใจเลยนะครับสำหรับ Neta V2 คันนี้นะมาพูดถึงตัวรถกันหน่อยนะครับนี่ครับสำหรับ Neta V2 คันนี้นะครับพอเห็นหน้าตาแบบนี้ด้วยไฟหน้าด้านหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าที่เขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบรูปทรงที่มันเป็นกาแล็กซี่นะครับดูภายนอกดูออกเลยว่านี่คือ V2 ด้านท้ายรถของเขานะครับถ้าเป็นตัว V2 นะครับก็จะมาเป็นแบบเนี้ยไฟแนวยาวนะครับแล้วก็ด้านหลังมีก้านปัดน้ำฝนมาให้พร้อมตัวฉีดกระจกที่ด้านหลังด้วยนะครับคันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ผลิตในประเทศไทย สำหรับผมนะรู้สึกประทับใจมากๆนะครับ Neta ยังคงคอนเซ็ปต์นะครับว่าเขาเป็นรถไฟฟ้าที่มีความอัจฉริยะมีความ smart ในราคาที่เข้าถึงได้นะครับคุณผู้ชมดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกเอาไว้หน่อยนะครับแต่อย่างที่ผมรู้สึกในวันนี้เลยนะครับ ภายนอกรถเดี๋ยวนี้รถจีนเนี่ยบุกก็มีความสวยงามมีการดีไซน์ที่แตกต่างกันไปตามความชอบของแต่ละคนตามคอนเซปต์ของแต่ละค่ายนะครับแต่ที่วันนี้รู้สึก happy มากๆก็คือตัวระบบของเขาที่เป็น ADAS ใน Level 2 ของ Neta ทำได้เนียนนะทำได้เนียนมากกว่าที่ เอาตรงมากใช้คำว่าเกินความคาดหวังซะอีกนะครับน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวมากๆโดยเฉพาะจุดแข็งเรื่องของราคาเรื่องของความคุ้มค่าของเขาชนะเลิศอยู่แล้วนะครับตอนนี้มีศูนย์บริการ 50 แห่งแล้วก็ตั้งเป้าไปถึง 80 ลองดูนะครับว่าในศึกนี้ของ Neta รถยนต์ EV จะเป็นยังไงนะครับใครที่ชอบฟังเรื่องของรถยนต์ EV ง่ายๆแบบนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับสวัสดีครับ